เอาแล้วครับ ไฟท้ายนะครับ ไม่ถึงดีนะครับ
มันก็โคยอ่ะ
เอาไหมเอาไหม ไฟตายแล้วครับโอ้ยหลักยาว เอาไหมเอาไหมเอาไหม นักเลงเอาโทรศัพท์เราไม่ใช่เลย โอ้ไฟถ่ายชัดเจนเลยรอบนี้ มันปักเรือเลยไปได้ ลอยลอยลอย
ป่านนี้ไม่มีงาน ได้วิน
มายกทีดิ
ต่อเลย
เอาคนต่อไปก็ไปได้นะครับ น้องเจกับผมนะครับ
อีกทาง
ดังนะ
มา
จำได้
เห็นตอนกูไปได้ไหม
เห็นหลายๆรอบตอนตอนแรกยาวก็เห็น ไอ้เจไปแช่กันนะ โอ้ยมายาบยังไงเจมาเด็กท้ายเลย
รถเดียวเห็นไหมตรงนี้
เบื่อ
ชัดเลย
ชัดเจนเลยลากยาว เป็นนี้เลย <laughs> อ้าวเปิดเลยไปได้
อะไรลอยเลยได้
โอ้ยเจ๊ได้ บ้าเป็นโจรได้ ไปท้ายเพลงแบบนี้นะ โอ้ยเดี๋ยวไปกูจะมาเจลากมึงมาจะไหนเลยบ้า โอ้ย มา เด็กท้ายเลยจะมา
สุดยอดสุดยอด กูถึงยังวะเหล็ก
เบื่อ
กูดิ
ถึงแล้ว เป็นขาวๆเดี๋ยวนะนั่นนั่นนั่นของมึงกันของ
พอจี้เลยสัส
ของมึงกัน เด็กท้ายไอ้เจ๊มา
มาก่อนมาก่อน
ไปจ้ะ เล่นนานเล่นพักเดียวเองนะ
โอเคครับผม
บ้าเลยจีเนี่ย ให้มันมาท้ายมือเดียวหน่อยนับถือ โอ้เล็กท้ายมา นั่งบิดอยู่เลยเจ สีกางานโอ้ เจมันบ้าเกินแล้ว
ของกูเหล็กยังวะ
เหล็กเร็วที่มึงลากยาว
อันของกูอัน
เออบอกแล้ว เว้ยเจเจ <laughs> ลากยาวเกินนะเจบ้าไหมเหรอ